คุนไสยไล่ที่เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ผมอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิด จะว่าไปแล้วแม่ผมก็เกิดที่นี่ ในเนื้อที่เกือบ2 ไร่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน เพราะคุณตาผมซื้อที่ดินผืนนี้ปลูกบ้านเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ตอนคุณยายตั้งท้องลูกคนแรกซึ่งก็คือแม่ผมนี่เอง เราอยู่กันมาอย่างสงบสุขเพราะเป็นครอบครัวที่ทุกคนรักกัน แม่ผมมีน้องชายคนเดียว และสองคนพี่น้องก็รักกันมาก พอโตขึ้นมาหน่อย คุณตาก็แบ่งที่ดินออกเป็นสองส่วน ให้ลูกสาวกับลูกชายคนละครึ่ง แต่บอกว่าขอให้อยู่กันเป็นพื้นเดียวกันตลอดไป แม่กับนาติ๊กก็คิดเช่นกัน ใครจะขายหรือกั้นรั้วแยกล่ะครับ ในเมื่อที่นี่เป็นบ้านเกิด และเติบโตมาด้วยกัน พื้นที่ทุกตารางนิ้วล้วนมีประวัติลึกซึ้ง บ้านนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ประทับใจ วันเวลาผ่านไป แม่ผมแต่งงานก็มีผมกับน้อง ส่วนนาติ๊กก็แต่งงานกับนาเก๋ และมีลูกสาวคนเดียวชื่อแก้ม ซนไม่แพ้ผมเลยครับ แต่น่าแปลกตรงที่นาเก๋ไม่ค่อยชอบให้แก้มมาเล่นกับผม และน้อง นาเก๋ชอบฟ้องนาติ๊กว่าผมกับน้องรังแกแก้ม เรื่องนี้ผมเคืองมาก ผมบอกเลยว่านาเก๋นิสัยไม่ดี ชอบใส่ความ ถึงแม้ว่าผมกับแก้มไม่ค่อยได้เล่นกัน แต่ผมก็รักน้องมาก ตั้งแต่นาเก๋มาอยู่ บ้านผมดูจะมีบรรยากาศแปลกๆ มันเหมือนกับเริ่มมีความแตกแยก นาติ๊กแกกลัวเมียครับ นาเก๋จะว่าไปดูเผินๆก็เป็นผู้หญิงอ่อนหวานดีหรอก ใครเห็นใครก็ชอบ แต่ผมไม่ชอบแววตาเธอเลย ปากเธอยิ้ม แต่ในตาเธอจิกยังไงพิกล บางทีเธอก็ขี้น้อยใจ บางทีแม่กับคุณยายแซวเธอเล่น แทนที่จะหัวเราะเธอกลับบึ้งตึง แล้วไปอาละวาดใส่สามีเธอว่าไม่รู้จักปกป้องเมีย ปล่อยให้พี่สาวกับแม่เยาะเย้ยถากถางอยู่ได้ นิสัยและการกระทำของน้าเก๋ทำให้พวกเรารู้สึกหวานอมขมกลืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เธอแสดงท่าทีอยากจะกั้นรั้ว อยากแบ่งบ้านให้ชัดเจนไปเลย คือบ้านหลังใหญ่หนะค่อนมาทางที่ดินส่วนของแม่ผม ที่ดินของนาติ๊กจึงเป็นสนาม เรือนคนใช้ และสวน คนใช้ของนาเก๋แอบเป็นพรายกระซิบ เอาความมาเล่าให้เราฟังว่า นาเก๋ชอบพูดเรื่องสมบัติของนาติ๊กกับพ่อแม่ของเธอ และเห็นว่าพวกผมเป็นกั้งขวางคอที่คอยขัดขวางสิ่งที่เธอต้องการ นิสัยอย่างหนึ่งของนาเก๋คือ ชอบเรื่องงมงาย ประเภทคนทรง เธอเคยพาคนทรงมาดูบ้านผม สงสัยอยากรู้ว่าสมบัติในที่นี้จะตกเป็นของเธอเมื่อไหร่ และมีวิธีไหนที่จะชนะพวกผมได้ในเร็ววัน ผมพูดอย่างนี้เพราะมันมีเรื่องหนะสิครับ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านผมอย่างน่าสยดสยอง คืนหนึ่งผมจำได้แม่นว่าเป็นวันเสาร์ ผมมักจะนอนดึก หรือไม่ก็อยู่จนเช้า ชอบฟังเพลงที่ระเบียงห้องนอน ซึ่งมองลงไปจะเห็นรั้วหน้าบ้าน ท่ามกลางแสงไฟถนน ซึ่งมองเห็นทุกอย่างบริเวณนั้นชัดเจนมาก ผมเห็นเงาดำดำร่างหนึ่งเกาะบนรั้ว ทีแรกก็ใจหายเพราะนึกว่าขโมย แต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นร่างงอกองอขิง ดำเกรียม หัวโล้น ผอมแห้งเหมือนศพตายซาก มันไต่รั้วบ้านผมราวกับตุ๊กแก ท่าทางมันทรมาน และทุรนทุราย ผมขยี้ตา แต่มันก็ยังอยู่ ผมกลัวมากเพราะรู้ว่าผีหลอก รีบหนีเข้าห้องแล้วสวดมนต์เป็นการใหญ่ รุ่งเช้าผมเล่าให้แม่กับคุณยายฟัง คุณยายบอกว่าตอนกลางคืนก็ฝันประหลาด ฝันเห็นชายร่างดำเกรียม พิกลพิการ เดินพนมมือขอให้ปล่อยเขาออกจากบ้านนี้ที เขามาอยู่ผิดที่ และทรมานเหลือเกิน นาเก๋ซึ่งได้ยินเราคุยเรื่องนี้ถึงกับหน้าถอดสี ปากคอสั่น คุณยายสะกิดให้แม่ดูอากับกิริยานั้น คุณยายดูไม่ผิดหรอกครับ คนใช้นาเก๋แอบมาเล่าให้ฟังว่า นาเก๋ให้หมอที่ทำคุณไสยทำพิธีบางอย่างให้คนบ้านนี้มีอันเป็นไป อาจจะเจ็บป่วยถึงตาย หรือทะเลาะจนแตกแยกกัน สิ่งของอย่างหนึ่งที่หมอเสน่ห์ให้เอาเข้ามาไว้ในบ้านผมคือ ฝาบาตรแตกกับกระดูกผีตายโหง ที่คนใช้รู้ก็เพราะนาเก๋เล่าให้แม่ตัวเองฟัง และเธอได้ยินเข้า ในที่สุดเราก็พบฝาบาตรแตกกับเศษกระดูก และเศษผมในห่อผ้าขาวเล็กๆที่ริมรั้ว นาเก๋ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ คุณยายให้คนสวนน้ำออกไปทิ้ง และนิมนต์พระมาทำสังฆทาน คุณยายเองไม่ได้โทษนาเก๋เพราะไม่มีหลักฐาน แต่พูดเปรยๆว่าใครทำก็ให้มันไปเข้าตัวคนนั้น นาเก๋หน้าซีดเผือดบอกบุญไม่รับ เธอคงกลัวสิ่งอัปมงคลย้อนกลับเข้าตัว ทุกวันนี้เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ ส่วนนาเก๋นับวันยิ่งซูบผอมเกร็ง หน้าตาดำคล้ำ ในตาดูล็อกแลกเหมือนคนประสาทไม่ดี ผมคิดว่านี่คือผลจากการเล่นของทำคุณไสยสุดท้ายมันก็ย้อนกลับเข้าตัวเองอย่างที่คุณยายว่าจริงๆ เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ